อ้าว เงียบๆเลย
เอ้า กูเห็นมึงพูดอยู่อ่ะกูไม่รู้จะพูดอะไร
กูพูดเหรอกูไม่ได้พูด
เดี๋ยวกูเล่าตำนานมาไรเดอร์ให้ฟังเลยเฮีย
เฮ้ย
เล่าเล่าเลยครับพี่ผมอยากรับรู้ตำนานมาสค์ไรเดอร์ครับการกำเนิดใหม่ของเอสนะครับไรเดอร์กีคนแรกในประวัติศาสตร์โลกครับ เล่าให้ฟังได้ไหมครับ พอดีนี่อาจจะเป็นตอน โอ วี เอ ที่โตเอถ่ายไว้แต่ไม่ได้ลงครับเพราะมันอาจจะติด rate สิบแปดบวกครับ
ไอ้เหี้ย เล่าไงดีวะไอ้สัตว์
มันอาจจะมีเนื้อหารุนแรงครับรุนแรงกว่าชิน kamenrider ที่ฉาย ทำโดยฮิเดยุกิอันโนะครับ อาจจะ dark กว่านั้นครับ
กูว่าอันนี้ไม่ด่าอันนี้น่าจะด่าไอ้สัตว์
นี่คือผมขอผมขอผมขอคลิป footage ด้วยได้ไหมครับเป็น found footage การให้เข็มขัดผ่านทางปากครับ
<laughs> กูไม่ได้
มีครับ
กูไม่ได้ถ่ายไว้นะนะ เออกูไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายครับ
เออ
แล้วมีคลิปคลิปอื่นของผู้มอบเข็มขัดไหมครับพอดีอยากเห็น จะเล่าได้ยังครับว่าเหตุการณ์มอบเข็มขัดเป็นไง พอดีตอนนี้กำลังตั้งนะครับ
<laughs>
ไม่ทันแล้วตอนนี้
อะไรตั้งเนี่ย
ควยครับ จะมีอย่างอื่นนะครับ
คือ คือตอนนั้นนะมันจะมีไอ้กีฟมันจะมีไอ้เลขา
ครับผม
<laughs> ยังไม่เล่าเลยเฮีย
อ๋อว่าไงว่าไงครับ
ไม่เล่าเลยเฮีย
พอดีเป็นประเภทขึ้น intro ขึ้น intro ดำส้มก็ ไม่ไหวแล้วครับ
ไอ้เหี้ย มึง
แล้วแล้วต่อพี่บอสอย่างงอนเลยครับผมผม
มึงเหนื่อยวะกู กูถามเลยมึงเหนื่อยวะ
ผม ผม ผมโกยตรงพื้นมาใส่ในท่อคืนเลยครับสามารถ ยิงออกมาใหม่ได้อีกรอบครับ
เหี้ยเนี่ย
พี่บอสช่วยเล่าใหม่นะครับ
รออยู่
กูต้องสงสัยในเพื่อนกูจริงวะโดนตัวไหนวะเฮีย
เล่าเล่าเลยครับพี่บอส
กูไม่อยากเล่าเลยเฮียมึงเจอเมื่อกี้
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเนื้อหาไหนเนื้อหาไหนออกอากาศไม่ได้ผมจะส่งให้ทีมงานผมเซ็นเซอร์ให้ครับ
ทีมงานมันใครวะ
มึงครับ
กูเองเหรอ
ก็จะเล่าอะไรก็คิดดีๆแล้วกัน
คือ ตอนนั้นน่ะมีมีผู้สาวเออ เดี๋ยวก็ชอบชอบความแบบว่าชอบอะไรก็จะแบบชอบอวดกันนี่ด้วยมันชอบแอนิเมะเรื่องเนี้ยก็ชวนกันดูอะไรเงี้ยทีนี้นั้นแบบกรีดเพิ่งมาไงก็แบบเอ้ยอยากได้เข็มขัดกรีดอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อให้นะ กูบอกเฮ้ยดีจริงเหรอจะซื้อให้จริงเหรอ แพงมากเลยนะบอกได้ดิซื้อให้เธอตั้งเยอะแล้วแค่เข็มขัดไรเดอร์จะเป็นอะไรไปแต่มีข้อแม้หนึ่งอย่าง เธอต้องนานเย็นนะตอนใส่ต้องต้องต้องใส่มาเย็นด้วย
โอ้ย เหี้ยเนี่ย
กูกูก็เลยบอกว่าได้ แล้วมันก็โอนตังมากูซื้อเลยเหี้ย
อย่าบอกนะ
แล้วกูก็ใส่
ไอ้เหี้ย
กูก็ใส่ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยคิดที่หายเลย
แล้วกี้กี้มันจะมีบูใช่ปะ เสียบบู
อย่าบอกครับบูน
บูสิบุน
ตุ้งตุ้ง
Aim set
เหี้ยเลยวะเนี่ย
ready
ไว
fight ดีนะครับตอนนั้นเป็นแรกๆครับถ้าเกิดพี่บอสเสียบ
ไม่อยากจะนึกเลย
Mark Three แล้วแปลงเป็น Mark Nine อาจจะทำให้เกิดการอาการฉีกขาดทางช่องคลอดได้ครับ
<laughs>
ถือเป็นบุญถือเป็นบุญแล้วครับ
อันนี้ไรเดอร์วัยเด็กวะ
ที่ตอนนั้นออกมาแค่ Mark น่าจะแค่ Mark Two หรือเปล่าครับตอนนั้น ใช่ไหมครับ
มาวันมาวันมาวัน
น่าจะเป็นบูธ Mark Two เอา Mark One ใช่ไหมครับตอนนั้น
เอ้ยเพื่อนเพิ่งมาเลยกี่ตอนนั้น
อันนี้ ไรเดอร์วัยเด็กกู
จบเลย แล้ว
ถ้าอีถ้าอีเวนต์ออกถ้าอีเวนต์เกิดหลังจากนั้นหนึ่งปีก็อาจจะเกิดอาการฉีกขาดครับเพราะตอนนั้นเป็น Mark Nine กันแล้วครับ
ปักไหน แล้วแล้วมีอันหนึ่งตอนนั้นส่งเข็มขัดไรเดอร์ดับเบิลให้ดูแล้วตอนนี้มันตอนนั้นดูฟูโต้อะฟูโต้ด้วยกันอยู่มันบอกว่าชอบฟิลิปมาเลยฟิลิปน่ารักอะไรเงี้ยแล้วมันบอกว่า <laughs> เอ้ยอยากได้เมมมาเล่นอ่ะ มันก็บอกมันก็บอกว่าเอ้ยอยากจับเมมเธอ <laughs> ก็เลยบอกว่า เมมเมมไม่มีเสียงนะบอกเฮ้ยมันน่าจะกดแล้วมีเสียงนะเสียงไงไซโคนนะตับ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 
อืม
เฮียเนี่ย
เป็นการผสมพันธุ์ระหว่างมนุษย์กับโดพันธุ์นะครับผมเพราะเนื่องจากไกอาเมมโมรี่ติดอยู่ที่ตัวครับ
มัน <laughs>
ตรงประเด็นนี้ใช่ไหมครับพี่บอสพี่บอสเป็นโดพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูท้อเว้ย กูเล่าเรื่องเหี้ยเลย เปลี่ยนเรื่องเลยไอ้เหี้ยพอแล้ว
รูปแบบใหม่ของการ ของการแปลงร่าง
อวสานวัยเด็กอะบอกเลยอะ
<laughs> เด็กโตมาอ๋ออาปากค้างไอ้เหี้ย
ถ้าบูจินซอยจะเป็นไงวะ
ก็คือก็คืออ่า ก็คือผู้มอบเข็มขัดให้พี่บอสนะครับตอนเจอพี่บอสที่เป็นโดพันไปแล้วก็คือจะพูดว่านับความผิดของมึงซะครับแล้วก็ใส่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นได้ตอนนั้นได้นับไหมครับว่าผิดทำผิดไปกี่รอบอะครับ ได้นับนะครับ
ส่วนมากก็สามนะ
ทำผิดไปถึงสามครั้งนะครับโอ้โหเป็นการทำที่แย่มากครับ การทำผิดสามครั้งนี่เป็นแบบการทำผิดของพวกโดพันระดับสูงครับอาจจะเป็นระดับเดียวกับพวกนาสคาหรือพาเพทียครับ ระดับนั้นเลยใช่ไหมครับ
เออ ชินนี่รู้เยอะซะด้วย ใช่ครับผม
โอ้ก็คือเป็นตัวหลักในตระกูลของ ที่เป็นพ่อของฟิลิปเลยใช่ไหมครับ
มึงจำได้ไงวะกูลืมไปแล้วไอ้เหี้ย
เป็นพ่อกับพี่สาวของฟิลิป แล้วผมดูทุกวันครับผมดูคลิปนั้นทุกวันเลยครับ
ความ คลิปไหน
โดพันปะทะดับเบิลนะครับ คลิปเป็น found footage โดพันปะทะดับเบิลครับเป็นโดพันที่มีไกอาเมมโมรี่ระหว่างขาครับเป็นสีออกขาวๆครับ
เยอะ มาก
พร้อมกับอา kamenrider ดับเบิลครับที่แปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ครับเนื่องจากผิวออกจะแทนๆหน่อยครับ
ฉันหลุดแล้ว
กูจะตายเลย ผู้เชี่ยออกมาดิ
ไม่ไม่ตลกไม่บอสอันนี้เป็นเรามีชะตากรรมของเมืองฟูโตะเป็นเดิมพันเลยนะครับกับการต่อสู้ครั้งนี้ครับ
ฟูโตะมึงอยู่ตรงแถวพนักการเหรอไอ้สัส ไอ้เหี้ย
อยู่แถวอยู่แถวนั้นนะครับทุกที่เป็นฟูโตะได้ครับถ้ามีลมวิ่งผ่านนะครับเป็นเมืองแห่งสายลมครับ
โอ้ย
เหนื่อยไหมเฮียกูทำอะไรอยู่เนี่ย
เพิ่งรู้ตัวเลยไอ้สัส
กูเศร้าอ่ะ
เดี๋ยวผมไปละ
ไปไหน
ทำไมกูไม่ไปนอนพักหรืออ่านหนังสือหาความรู้วะ
ไปนอน
ตอนแรกเราจะคิดคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอตอนนี้เป็นเหี้ย
เอาเงียบไปซะแล้ว ก็เนี่ยคอนเทนต์ได้ละ นาสคา ทอเพเทีย
ไอ้เหี้ย
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์พระโดพันปริศนาสีเขียวอ่ะ ไอ้สีขาวอ่ะ ตรงหว่างขา มีนออาจจะเป็นแบบไรโน่ไงวะ
มีน้อง
มีนอระหว่างตรงกลางอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ แล้วตอนกดแล้วมีเสียงไหมครับ
มีเสียงมีเสียง
มียังไงครับ
คุย
เออ เออ อย่างนี้ป่ะครับ
กดแรงแค่ไหนวะนั่นน่ะ
อาจจะเอาแบบโดนไรเดอร์คิกใส่นอครับอาจจะเจ็บเล็กน้อยครับ
อ๋อ
แต่บางทีโดพันตัวนั้นอาจจะไม่เจ็บครับแต่ก็ชอบแทนใช่ไหมครับ
มึงมึงเลิกจี้จุดกูดิกูชอบแล้วทำไมวะ
อาจจะมีการเสพสังวาสทางทางซอกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับใช่ไหมครับ เพราะขนาดนอแรดน่าจะเข้าได้แค่นั้น
ฮิปโปฮิปโปโกนิชิ มันก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่แบบ
ก็ใหญ่อยู่นะเว้ย หรือแค่แบบมึงมึงเอานิ้วชี้หดเข้ามา
อ๋องั้นอาจจะ งั้นอาจจะเป็นซอกระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอะครับ อย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็เท่ากันปะกูรู้สึกกูเท่ากันหรือนั่นนี่มือกู
ไม่เท่านะเพราะต้องเพราะอ่าทาง kamenrider ต้องต้องหุบ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางออกครับแล้วใช้ซอกระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยในการ อ่า บำเลอตัวโดพันนะครับ
ดูมาจากไหนวะไอ้เชี่ย
แต่บางทีจำได้ว่า kamenrider โจ๊กเกอร์จะมีทั้งท่าไรเดอร์พันและไรเดอร์คิกครับอันนี้อาจจะเป็นใช้ไรเดอร์ ไรเดอร์พันนะครับใส่เข้าทางประตูหลังของโดพันครับ มีเหตุการณ์นี้ไหมครับ
ไม่ไม่เคยครับ
เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกไรเดอร์
ไม่เคย ไอ้เหี้ย
มีมีไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วถ้าเกิดเปลี่ยน memory แล้วใช้อุปกรณ์ในการอ่าแหกทาง ทวารหนักของโดพันขึ้นมานี่เคยมีไหมครับ
มีมีมีเคยใช้ลูน่าครับ
ใช้ลูน่ายังไงครับ
อ่ะ ไอ้เหี้ยรู้จัก เปล่าวะ
รู้จักครับรู้จักหมดเลยครับ
<chuckles> รู้ได้ไงวะ
ใช้เออคืออ่าทางของไรเดอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ได้เปลี่ยน memory หนึ่งอันนะเป็นลูน่าทำให้ลิ้นเกิดอาการพริ้วไหวเหมือนลูน่า memory ใช่ไหมครับเปลี่ยนลิ้นเป็นสีเหลืองครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าลิ้นนี่จะเป็นสีเหลืองหลังจากการลิ้นแล้วครับตอนแรกจะเป็นสีชมพูครับเนื่องจากพี่บอสอาจจะเอ้ยเนื่องจากโดพันอาจจะไม่ล้างครับ
พี่หมอที่ใช่
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยไม่เคย
แล้วเคยเปลี่ยนจากลูน่าเป็นเมทัลไหมครับแล้วก็เอาแท่งเหล็กครับเสียบเข้าไปทาง โดพันจากทางด้านหลังครับเคยไหมครับ
ไม่เคยครับพี่
ไม่ไม่ไม่เคยอะครับ
น่ากลัวเกินไอ้เหี้ย
แล้วแล้วทางโดพันนี่เคยใช้พลังพิเศษในการเสกปลาวาฬเข้าท้องของไรเดอร์ดับเบิลไหมครับ
อ่ะเคยครับ
เคยเหรอครับ
เคยครับ
โอ้โหน่าโหดร้ายมากครับ ไรเดอร์อย่างนี้ตัวสั่นเลยนะเนี่ย
ตกเกรงเลยอะจิกหมอนเลยอะ
อืมและระหว่างศึกนั้นใครชนะครับใครเป็นผู้แบบ ล้มลงไปก่อนว่าแล้วแบบเหนื่อยสู้ไม่ไหวแล้ว
ลมทั้งคู่ครับ
เสมอเหรอครับโอ้โหสมัยต้องมีราวต่อไปครับผม
เสมอ
ระหว่างโดพันปะทะไรเดอร์ดับเบิลนะครับ
สู้กันนานนะสองตัวนี้
แต่ตอนนี้ก็คงไม่ได้มีราวต่อไปแล้วใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จบแล้วครับมันจบด้วยการที่ไรเดอร์ดับเบิลนะครับใช้อ่า Memory Trigger ครับ Trigger วางขาของ วางขาของไรเดอร์ดับเบิลกลางหน้าหน้าบ้านของโดพันนะครับใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำขู่จากทางดับเบิล ใช่หรือเปล่าครับ
<laughs>
และทุกวันนี้ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีอะครับ
ไม่มีครับ
ไม่ลองให้มันเกิดขึ้นเลยเหรอครับแล้วก็ถ่าย แล้วก็อาใช้อ่า camera memory ครับถ่ายรูปของ kamenrider ดับเบิลไว้ครับเก็บไว้แบล็กเมย์ครับหลังจากนี้ไรเดอร์ดับเบิลก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่ดี
ไม่เอาอะครับไม่ดีเหรอครับ
เออเสียภาพลักษณ์ไรเดอร์หมดภาพไรเดอร์ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีไงเออ
โอ้ภาพลักษณ์ในการแปลงเป็นลูน่าแล้วก็ ให้โดพันนะครับอันนี้คือเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเหรอครับ
<chuckles> กูลงไม่ได้แล้วอะสภาพเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมผมว่าก็ไม่ไม่น่าดีนะครับภาพลักษณ์อย่าง พอนะครับเราผมว่าหยุดคุยเลยครับเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นครับตอนนี้เมืองฟุโตะปลอดภัยจากโดพันเรียบร้อยแล้วครับ
กูว่าโดพันมันยังอยู่เลยมันกำลังไปหาย
รอรอพบกันใน The Movie A to Z ครับผม จะมีกระบวนท่าเสพสังวาสต่างๆตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z นะครับ
โอ้โห มีครบเลยเหรอวะ
กับการปรากฏตัวของไรเดอร์ตัวใหม่ไรเดอร์เอทานอลนะครับผมเย็ดชั่วนิรันดร์ครับผมไม่มีเหนื่อยครับเนื่องจากเป็นอมตะครับ เย็ด ปืนได้ครับ รอชมนะครับสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายแฟนคลับนะพี่บอสอย่าลืมไปดูนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยมีอีกโปรเจกต์นึงครับผมเป็นโปรเจกต์อนิเมะของ มาสค์ไรเดอร์ Double นะครับผม เป็นภาคของ Rider Skull นะครับผมที่จะ get boner ตลอดเวลาครับสมชื่อกระดูกครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ซึ่งอาจจะเป็นพลังที่แข็งแกร่งเกินไปเลยโดนตัดบทนะครับในเหตุการณ์คืนแรกของ มาสค์ไรเดอร์ Double ครับผม ไปดูกันได้นะครับผมข้อมูลเชิงลึกของ Rider Skull ครับผมกับการ boner ตลอดเวลาครับผม อาจจะเห็น Rider Skull มีสามขานะครับตลอดทั้งเรื่องตลอดทั้งซีรีส์ครับผม
มูวี่ไม่ใช่เหรอ
เออตลอดทั้ง The Movie หนึ่งตอนเต็มๆครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับผมฉายในอนาคตครับปีไหนไม่รู้ครับ รับชมความ big bone ของมาสค์ไรเดอร์สเกลได้ในโรงภาพยนตร์ครับผมขอบคุณครับ